せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน บทที่ 2หลังจากหมดสิ้นทรัพย์สิน บ่าวไพร่หนีหาย ไปเสวี่ยเหมยก็ยิ่งโมโหร้ายหนักขึ้นไปอีก แม้อาจิงจะไม่หนีไปไหน แต่ไหนเลยเด็กสาวจะทนความเจ็บปวดจากการถูกทุบตีได้ โชคดีที่ไปเสวี่ยเหมยยังต้องการให้อีกฝ่ายคอยรับใช้ จึงไม่เคยลงมือหนักนัก คนที่รับกรรมจึงเป็นสามีน่ารังเกียจของนางนั่นเอง แม้ไปเสวี่ยเหมยจะทำร้ายอาชานแค่ไหน เขาก็ไม่เคยตอบโต้เลยสักครั้ง ยอมให้นางระบายอารมณ์จนพอใจ ก่อนจะถอยกลับไปอาศัยอยู่เรือนบ่าว คอยดูแลนาง หาฟืนตักน้ำ ล่าสัตว์มาให้ทุกวัน จนวันหนึ่งในหน้าหนาวที่หิมะปกคลุมทั่วผืนป่า วันที่โจรบุกเข้ามาในหมู่บ้าน ปล้นทรัพย์สินและเสบียงชาวบ้าน จนมาถึงบ้านของนาง ปล่อยข้านะ ไปเสี่ยเหมยดิ้นรน หนีหัวหน้าโจรที่ต้องการจับนางกลับไปด้วย นางพยายามร้องขอความช่วยเหลือ มองหาอาจิงกับอาชาน ก็พบอาจิงนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นหน้าบ้าน ส่วนอาชานออกไปหาฟืนเพิ่ม ยังไม่กลับเข้ามา ในใจหญิงสาวทั้งหวาดกลัวและสิ้นหวัง คิดว่าตนคงต้องตกเป็นของโจรป่าแน่แล้ว ตอนที่นางถูกอุ้มกำลังจะขึ้นไปบนหลังม้า ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างกระแทกโดยแรง ก่อนจะร่วงลงพื้นได้มีอ้อมแขนแกร่งโอบรัดเอาไว้ แล้วคนผู้นั้นก็พาวิ่งหนีออกมา เสียงโวกเวกโวยวายของพวกโจรดังขึ้นตามหลัง ไปเสวี่ยเหมยเงยหน้าขึ้น พบว่าผู้ที่พานางหนีไม่ใช่ใครอื่น อาชาน ความรู้สึกยินดีที่ได้พบอีกฝ่ายเกิดขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ดวงตานางร้อนเผา อาชานเข้าป่าไปล่าสัตว์ตั้งแต่เช้า พอได้ยินคนพูดว่ามีโจรบุกหมู่บ้าน จึงรีบกลับมาที่เรือน มาถึงก็พบอาจิงนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้น และไปเสี่ยเหมยกำลังถูกพาขึ้นมา ชายหนุ่มไม่รอช้า รีบเข้าไปแย่งตัวนาง โดยไม่เกรงกลัวสักนิด อุ้มร่างบางไว้แน่น วิ่งหลบหลีกเข้าป่าไปอย่างคล่องแคล่ว เมื่อได้ยินเสียงไล่ตามมาจากด้านหลังไม่ไกล ก็พานทำให้ไปเสี่ยเหมยกอดรัดไหล่หนาเอาไว้ด้วยความหวาดกลัว วิ่งมาได้ระยะหนึ่ง เสียงพวกโจรเงียบลงแล้ว แต่รอยเท้าที่อาชานย่ำเดินบนพื้นหิมะ ย่อมทำให้พวกมันตามพบในไม่ช้า เมื่อมาถึงบริเวณหน้าผา อาชานก็หยุดวิ่ง กวาดมองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว ก่อนจะพาไปเสี่ยเหมยไปซ่อนตัวในโพรงไม้หนึ่ง ซึ่งมีพุ่มไม้บังอยู่ด้านหน้าพอดี เพราะโพรงไม้มีขนาดเล็ก ไม่อาจเข้าไปได้สองคน เมื่อวางหญิงสาวลงแล้ว ชายหนุ่มจึงถอยออกมา จัดการกลบร่องรอยบนพื้นไม่ให้หลงเหลือ อาชานจะไปไหน อย่าทิ้งข้าไว้ อาชานพยายามจะพูด แต่ก็ไม่มีเสียงออกมา จึงทำเพียงยกนิ้วชี้ จดริมฝีปาก บอกให้นางอยู่เงียบๆ ดวงตาสีอำพันสั่นไหว ไปเสี่ยเหมยคาดการได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ดวงตากลมโตเบิกกว้าง ไม่นะอาชาน กลับมา อย่าทิ้งข้าไว้ เสียงวิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อาชานส่งสัญญาณให้นางเงียบ แล้วทำทีเป็นวิ่งไปเจอพวกโจร ในมือถือมีดที่พกติดตัวมาเตรียมสู้กับอีกฝ่าย แต่เพราะฝ่ายนั้นมีจำนวนมากกว่า สุดท้ายเขาก็ทรุดลงกับพื้น เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล บอกมา เอาผู้หญิงไปซ่อนไว้ที่ไหน หัวหน้าโจรเตะเขากลิ้งไปกระแทกต้นไม้ใหญ่ จนกระอักเลือดออกมาเปรอะพื้นหิมะขาว ไปเสี่ยเหมยยกมือปิดปากกลั้นเสียงร้อง น้ำตาไหลอาบแก้ม ขณะมองร่างสูงที่สะบักสะบอม แต่ไม่ยอมบอกที่ซ่อนของนาง ทำอย่างไรชายหนุ่มก็ไม่ยอมเปิดปากบอกที่ซ่อน จนสุดท้ายเป็นหัวหน้าโจรทนไม่ไหว ฟันดาบใหญ่ลงไปที่เขา ตุบ อาชานที่ถูกฟันด้วยดาบใหญ่ทรุดร่างลงกับพื้น เลือดแดงฉานกระจายลงบนพื้นสีขาวเป็นวงกว้าง ชายหนุ่มหายใจระรวย ขณะที่ดวงตาสีอัญมณีคู่นั้นมองมายังที่หลบซ่อน ราวกับมองทะลุพุ่มไม้เข้าไปถึงหญิงสาว ซึ่งกำลังตกตะลึง ริมฝีปากซีดเซียวพยายามพูดบางอย่าง แม้จะไม่มีเสียงลอดออกมา ไปเสี่ยเหมยกลับเข้าใจ อย่าร้องไห้ หญิงสาวตัวสั่นเทิ้ม พยายามกลั้นเสียงร้องไห้ ดวงตาแดงช้ำยังคงมีหยาดน้ำตาไหลลงมาไม่หยุด นางมองไปยังร่างของคนเป็นสามี ที่นอนอยู่บนพื้น ขณะถูกพวกโจรเดินข้าม เพื่อตามหานางอยู่ครู่หนึ่ง จนพวกมันจากไป ไปเจียเหมยจึงค่อยออกจากที่ซ่อนอย่างทุลักทุเล วิ่งไปยังจุดที่อาชานนอนอยู่ อาชานไม่นะ นางคุกเข่าลงบนพื้น เอื้อมมือไปแตะตัวอีกฝ่าย พลางสะอื้นอย่างหนักหน่วง อาชานไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว ไปเสี่ยเหมยกอดร่างเขาร้องไห้อย่างน่าสงสาร เรียกชื่อซ้ำๆ หวังว่าอีกฝ่ายจะตื่นขึ้นมา แต่สุดท้ายอาชานก็ไม่มีวันกลับมา ฮ่าฮ่าฮ่านึกแล้วว่ามันต้องหลบอยู่แถวนี้ เสียงหัวเราะหยาบคายดังขึ้นด้านหลัง ไปเสี่ยเหมยสะดุ้งเฮือก รีบลุกขึ้นยืน หันหลังเตรียมจะวิ่งหนี แต่พวกโจรนั้นยืนอยู่ในระยะประชิด คิดว่าจะหนีได้อีกหรือ สามีโง่เง่าของเจ้าตายไปแล้ว เจ้าไม่มีทางหนีพวกเราพ้นหรอก หัวหน้าโจรก้าวเข้ามาหาร่างบาง เอื้อมมือหมายจะจับตัวนาง ไปเสี่ยเหมยมองพวกโจรก่อนหันไปมองร่างอาชาน ริมฝีปากบางเม้มแน่น ราวกับตัดสินใจบางอย่าง อาชาน ขอโทษที่ทำให้เจ้าตายเปล่า หากชาติหน้ามีจริง ขอให้ข้าเจอกับเจ้า ได้เป็นภรรยาของเจ้า แล้วข้าจะชดใช้ให้เจ้าเอง เฮ้ โจรผู้นั้นยังไม่ทันจะเอื้อมมือไปถึง ร่างบางก็พุ่งลงหน้าผาสูง หายลับเข้าไปในกลุ่มหมอกเบื้องล่าง ไปเสี่ยเหมยที่นึกถึงอดีตคืนสติกลับสู่ปัจจุบัน ดวงตากลมเชิดซึ่งยามปกติเย่อหยิ่งอวดดี เมื่อมองไปยังร่างสูงที่นั่งจ้องหน้าตนตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ก็พานทำให้หญิงสาวรู้สึกอบอุ่นใจ แววตาอ่อนโยนลงอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเมตตาจากสวรรค์หรืออะไรก็ตาม นางขอขอบคุณที่ทำให้ได้กลับมาอีกครั้ง และได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้แก่เขาผู้นี้ มีสามีเป็นบ่าวแล้วอย่างไร เป็นใบ้พูดไม่ได้แล้วอย่างไร ที่เหลือล้วนดี รูปงามก็ดี เชื่อฟังนางก็ดี ล่าสัตว์หาฟืนเก่งก็ดี ไม่มองหญิงอื่นก็ดี ดีขนาดนี้ยายนางต้องสนใจเรื่องเล็กน้อยแค่นั้น ชาตินี้นางจะไม่ผิดพลาดอีก สามีเช่นนี้ นางต้องจับไว้ให้มั่น ไม่ให้หลุดมือไปอีกแน่ เพราะสายตาร้อนแรงที่จ้องมายังตนไม่หยุด ทำเอาจู่ๆอาชานก็ขนลุกพรึบ จนอดลูบแขนตัวเองไม่ได้ ขบวนรถม้าเคลื่อนตัวผ่านเมืองต่างๆวันแล้ววันเล่า ระหว่างเดินทาง ไปเสี่ยเหมยสั่งให้ทุกคนแวะพักตามโรงเตี๊ยมแทบทุกเมืองที่ผ่าน ชาติก่อนเพราะถูกบังคับ จึงต้องเร่งเดินทาง เลยไม่ได้ชื่นชมบรรยากาศเหล่านี้ ครั้งนี้เลยถือโอกาสเที่ยวเล่นระหว่างทางไปด้วย เมื่อแวะโรงเตี๊ยมใด นางจะสั่งให้อาจิงจองห้องพักให้ตนเองกับสามี หวังใช้เวลาร่วมกัน แต่ทุกครั้งเมื่อถึงเวลาเข้านอน นางมองหาร่างสูงที่ใดก็ไม่พบ จนสอบถามจากบ่าว ถึงรู้ว่าอีกฝ่ายหนีไปนอนอยู่ในรถม้ากับเหล่าคนขับทุกคืน ไปเสียเหมยได้แต่ฮึดฮัดใจ เจ้าลูกหมานั่นโง่หรือไร นางอุตส่าห์เปิดโอกาสให้ขนาดนี้ กลับเอาแต่หนีอยู่นั่น แล้วแบบนี้แผนมัดใจสามีของนาง เมื่อใดจะคืบหน้ากันเล่า หลังจากเดินทางด้วยรถม้าตลอด1 สัปดาห์ ไปเสียเหมยและทุกคนก็มาถึงเมืองหางโจว เมืองหางโจวอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองหลวง ติดกับเมืองจิ้งโจว ซึ่งเป็นเมืองชายแดน ทั้งยังติดแคว้นอู เป็นเมืองที่เรียบง่าย เนื่องจากใกล้ชายแดน จึงมักมีโจรป่าซึ่งเป็นคนจากแคว้นข้างเคียง ลอบเข้ามาปล้นสะดม แต่เพราะมีกองทัพแคว้นหนานที่แข็งแกร่ง ซึ่งดูแลโดยบิดานาง เหล่าโจรจึงถูกปราบปรามไปนานแล้ว ครั้งล่าสุดที่พบโจรคือหลังจากนี้อีก2 ปี ซึ่งก็คือตอนที่นางตายในชาติที่แล้วนั่นเอง รถม้าเคลื่อนผ่านประตูเมือง วิ่งเข้าไปลึกจากตัวเมืองจนเกือบถึงสุดเขตเมือง ที่ติดกับภูเขาสูงล้อมรอบเป็นแนวกั้น ในที่สุดก็จอดลงหน้าประตูเรือนขนาดใหญ่หลังหนึ่ง มีป้ายเหนือประตูเขียนด้วยอักษรว่าไปดูเก่าพอสมควร แม้จะไม่ใหญ่โตเหมือนจวนขุนนาง แต่ก็มีเนื้อที่กว้างขวางเทียบเท่าเรือนเศรษฐีทั่วไป เพราะไม่ค่อยมีเหล่าเจ้านายมาอาศัยหลายสิบปี เมื่อไร้คนพักอาศัย เรือนจึงดูเก่าทรุดโทรมตามกาลเวลา ไปเสี่ยเหมยพยักหน้าทีนึง อาจิงพลันเข้าใจ ก้าวลงจากรถม้าไปเคาะประตูใหญ่แล้วยืนรอ สักพักก็มีเสียงความเคลื่อนไหวหน้าประตู พร้อมประตูที่ค่อยๆเปิดออก เป็นชายหญิงชาราคู่หนึ่ง ทั้งสองเดินออกมาทำความเคารพไปเสี่ยเหมยด้วยความนอบน้อม คำนับคุณหนูใหญ่ บ่าวชื่อหูฟัง ส่วนนี่ภรรยาของบ่าวหูเหลียน เป็นผู้ดูแลเรือนแห่งนี้ขอรับ รบกวนลุงเฟิงกับป้าเหลียนแล้ว ท่านคงได้รับข่าวแล้วว่าต่อไปข้ากับสามีจะมาอยู่ที่นี่ ไปเสี่ยเหมยเอ่ยกับทั้งสองอย่างเป็นกันเอง บ่าวได้รับข่าวเมื่อ3 วันก่อนขอรับ ก่อนคุณหนูใหญ่จะมาที่นี่ บ่าวได้ทำความสะอาดเรือนนี้แล้ว เชิญคุณหนูและ ลุงเฟิงหันไปทางร่างสูงที่ยืนข้างคุณหนูใหญ่ ไปเสี่ยเหมยยิ้มบาง ก่อนผายมือไปทางคนตัวโตข้างกาย นี่คืออาชาน สามีของข้า บ่าวเสียมารยาทแล้วคารวะท่านเขยลุงเฟิงได้ยินเช่นนั้นก็รีบเปลี่ยนสรรพนามใหม่ทันทีไปเสวี่ยเหมยพยักหน้าอย่างพอใจ เอื้อมไปจับมือคนข้างกายจนรู้สึกถึงอาการสะดุ้งจากอีกฝ่ายพลางเงยหน้ามองอาชานที่มองมาทางตน เข้าบ้านกันเถอะอาชานมองมือเขาที่จับมือหยาบกร้านของเขาครู่หนึ่งแม้จะรู้สึกว่าไม่เหมาะสมนักแต่เมื่อเห็นดวงตากลมโตที่มองมาอย่างเอาแต่ใจแล้วจึงเพียงกุมมือนางไว้หลวมๆพาร่างกระหงเดินเข้าไปในเรือนปล่อยให้พวกบ่าวรับใช้ขนของลงจากรถมาโดยมีอาจิงเป็นผู้ดูแลกว่าจะมาถึงเรือนก็เป็นยามสั้นหลังจากไปเสวี่ยเหมยตรวจสอบเรือนพักของตนก็ปล่อยให้อาจิงควบคุมบ่าวรับใช้ที่ติดตามมาด้วยจัดเก็บข้าวของนางฟังลุงเฟิงเล่าข้อมูลเกี่ยวกับเรือนแห่งนี้ตนละเอียดไม่นานก็ถึงเวลามื้อเย็นบ่าวรับใช้ทำกับข้าว3อย่างขึ้นโต๊ะพร้อมข้าว2ชามตั้งแต่ออกมาจากจวนทุกมื้ออาหารนางจะบังคับอาชานให้มานั่งกินด้วยเสมอแม้จะเห็นแววตาลำบากใจของเขาแต่นางก็ทำเป็นไม่สนใจอาชานไม่ใช่บ่าวของนางอีกต่อไปอย่างไรก็ควรทำตัวให้ชินเข้าไว้จะดีกว่าสามีภรรยานั่งกินอาหารกันอย่างเรียบร้อยมีเสียงตะเกียบกระทบชามดังขึ้นเป็นบางครั้งไปเสวี่ยเหมยคีบกับข้าวใส่ชามข้าวของชายหนุ่มเพราะอาชานยังคงกริ่งแกล้งเวลากินอาหารด้วยกันจึงไม่ค่อยขยับตะเกียบนักเลยเป็นหน้าที่นางต้องคอยบริการสามีอาชานก็ว่าง่ายนางคีบอะไรใส่ชามล้วนกินหมดหลายครั้งไปเสวี่ยเหมยมักแกล้งคีบผักหรือกระเทียมที่ไม่ชอบใส่ชามอีกฝ่ายเจ้าตัวก็กินไปโดยสีหน้าไม่เปลี่ยนแม้แต่น้อยทำเอาคนอยากแกล้งขัดใจเสียเองหลังมื้ออาหารไปเสวี่ยเหมยก็รีบคว้ามือหนาไว้เมื่ออาชานทำท่าจะลุกขึ้น เจ้าจะไปไหน อาชานอ้าปากราวกับจะพูดบางอย่างสุดท้ายก็ทำเพียงเบนสายตาไปนอกเรือนเป็นการบอกอีกฝ่ายเพราะรู้ว่าเขาจะหนีเหมือนทุกครั้งนางจึงฉุดมืออาชานให้นั่งลงตามเดิมวันนี้นางต้องคุยกับชายหนุ่มให้รู้เรื่อง อาชาน ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้โง่ดังนั้นเจ้าควรจะรู้ว่าตอนนี้เราแต่งงานกันแล้วแม้ใบหน้าจะยังนิ่งสงบแต่ดวงตาสีอำพันกลับสั่นไหวบ่งบอกว่ากำลังรับฟังอยู่ไปเสี่ยเหมยพูดต่อ เจ้ารู้ความหมายของการแต่งงานหรือไม่ ชายหนุ่มที่สีหน้านิ่งสงบเมื่อครู่ เริ่มมีริ้วสีแดงพาดผ่านหน้า ก่อนจะผงกศีรษะทีนึง เรียกความมั่นใจให้ไปเสี่ยเหมยขึ้นมา อย่างน้อยสามีของนางก็ยังมีความเขินอายอยู่บ้าง นางขยับหน้าไปหาอีกฝ่าย มองจับจ้องอัญมณีคู่นั้น ในเมื่อเจ้ารู้ เช่นนั้นก็ควรรู้ว่าตอนนี้ข้าคือภรรยาของเจ้า และเจ้าคือสามีของข้า ใบหูอีกฝ่ายแดงเรื่อแบบนั้นน่ารักจริงๆ ไปเสี่ยเหมยพูดต่อ ดังนั้นการที่เจ้าหนีไปนอนที่อื่นทุกวันแบบนี้ มันหมายความว่าอย่างไรรู้หรือไม่ หญิงสาวจ้องใบหน้าหล่อเหลา ขณะทำเสียงจริงจัง มองสีหน้าเขาที่กำลังคิดหนัก หมายความว่าข้าเป็นภรรยาที่ไม่ดี สามีถึงได้หนีหาย ไม่ยอมร่วมเตียง พอมองดวงตาคู่งามที่เบิกขึ้นอย่างตกใจแล้ว ริมฝีปากนางก็อดกระตุกยิ้มไม่ได้ แต่ยังต้องแสร้งวางท่าจริงจัง เพื่ออบรมอีกฝ่าย ข้างดงามหรือไม่ อาชานรีบพยักหน้า เห็นแบบนั้นไปเสี่ยเหมยก็เชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยอย่างพึงพอใจ ตั้งแต่แต่งงานมา ข้าเคยทุบตีเจ้าหรือไม่ อาชานรีบส่ายหน้า ตั้งแต่แต่งงานมา นางไม่เคยทุบตีเขาสักครั้ง ทั้งยังคอยถามไถ่อย่างใส่ใจ แล้วข้าเคยให้เจ้าอดข้าว ให้เจ้าทำงานหนักหรือไม่ ชายหนุ่มส่ายหน้าอีกครั้ง ข้าขี้บ่นหรือไม่ ครานี้ชายหนุ่มไร้ซึ่งท่าทีตอบรับ นิ่งคิดอยู่นาน จนไปเสี่ยเหมยคิ้วกระตุก ฟาดด้ามพัดลงกับแขนเขาจนอีกฝ่ายสะดุ้ง จากนั้นก็รีบส่ายหน้า เมื่อได้รับคำตอบที่พอใจ ไปเสี่ยเหมยก็ยิ้ม พร้อมขี้พัดยกขึ้นบังริมฝีปาก มองสามีแล้วเอ่ยคำพูดที่เป็นดั่งประกาศสิทธิ์ ไม่อาจขัดคำสั่งได้ ในเมื่อข้าเป็นภรรยาที่ดี ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไป เจ้าต้องมานอนที่ห้องทุกคืน สามีเข้าใจหรือไม่ แล้วสามีเช่นอาชานจะทำอย่างไรได้ นอกจากเดินตามภรรยาเข้าเรือนนอนอย่างเชื่อฟัง หลังจากบังคับสามีเข้ามานอนในห้องสำเร็จ ไปเสี่ยเหมยก็ต้องปวดหัวอีกครั้ง เจ้าลูกเต่านี่ตายด้านหรือไร นางอุตส่าห์ทนเก็บยางอาย แล้วเชื้อเชิญขนาดนี้ จนอีกฝ่ายเข้ามานอนร่วมห้องได้สำเร็จ เขากลับทำตามที่นางบอกจริงๆ ตอนนี้ชายหนุ่มกำลังปูผ้าลงบนพื้นหน้าเตียงใหญ่ ด้วยผ้าที่ดูเหมือนชุดตนเอง เตรียมจะนอนลงบนพื้นนางซึ่งเพิ่งออกมาจากห้องอาบน้ำหลังแต่งตัวเสร็จได้แต่ยืนอึ้ง รู้สึกปวดขมับจนต้องยกมือขึ้นนวด ไปเสี่ยเหมยในชุดนอนตัวบางเดินไปนั่งที่ขอบเตียง มองสามีซึ่งนั่งทำตัววุ่นวายบนพื้น โดยไม่สนใจมองนางเลยสักนิด มุมปากนางพันกระตุก ก่อนเอ่ยเรียกอีกฝ่าย อาชาน อีกฝ่ายยังคงยุ่งกับการขยับผ้าปูบนพื้น ไม่เงยหน้ามองนางแม้แต่น้อย ดวงตากลมเชิดวาววับ มองร่างสูงที่ล้มตัวลงนอนหันหลังให้เตียงใหญ่ ก็เกิดความคิดร้ายกาจ รอยยิ้มหวานหยดที่ใครเห็นแล้วคงรู้สึกหวาดกลัว ผุดขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์สลัว เท้าเปลือยเปล่าก้าวลงจากเตียงอย่างเงียบเชียบ ก่อนที่อีกฝ่ายจะทันรู้ตัว ไปเสี่ยเหมยก็ทิ้งกายนั่งลงข้างเขา กลิ่นหอมที่ลอยมาแตะจมูก รวมถึงไออุ่นเจือจางจากด้านข้าง ทำให้อาชานรู้สึกตัว รีบหันกลับมา ก่อนจะเสียหลักหงายหลังลงไป เพราะร่างนุ่มนิ่มข้างกายขยับมานอนเกยเขาแทบทั้งตัว แขนเรียวงามเลื่อนกอดรัดร่างหนาไว้แน่น ราวกับกลัวอีกฝ่ายจะหนีหาย ซึ่งก็คงเป็นเช่นนั้นแน่ ไปเสี่ยเหมยคิด ริมฝีปากอยากอ้าออก ราวกับอยากจะพูดบางอย่าง แต่แล้วก็หุบลง อาชานพยายามดันร่างนุ่มนิ่มออกอย่างแผ่วเบา เพราะกลัวอีกฝ่ายเจ็บจึงไม่ออกแรงมาก เช่นนี้ไหนเลยจะสู้แรงรัดแน่นของไปเสี่ยเหมยได้ นางเดินหน้ารุกสามี ใบหน้างดงามซุกลงบนอกหนา ปกปิดริ้วแดงบนหน้า ไม่ให้อีกคนเห็นว่ากำลังอายเพียงใด ทำใจกล้าขุดตำรามัดใจสามีที่เคยร่ำเรียนมาใช้ ยกตัวขึ้นเล็กน้อย เบียดความนุ่มนิ่มลงบนอกกว้าง พลางขยับหน้าไปใกล้ จ้องดวงตาสีอำพันที่สั่นไหวสะท้อนแสงจันทร์ มือเรียวรูปกอบหน้าเขา หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงยั่วเย้า สามีอยากเปลี่ยนบรรยากาศ เหตุใดไม่บอกภรรยาเล่า หากเจ้าชอบบนพื้น ภรรยาจะได้ให้คนเตรียมเบาะนุ่มเอาไว้ พื้นแข็งแบบนี้ แค่เสื้อของสามี ภรรยาคิดว่ามันออกจะลำบากไปสักนิด นางพูดพลางไล้ปลายนิ้วบนแผ่นอกกว้าง ตรงสาบเสื้อที่แหวกออก ไปเสี่ยเหมยรู้สึกได้ว่าร่างเขาแข็งทื่อ แต่เพื่อสามี ภรรยาไหนเลยจะขัดใจ เช่นนั้นเรา น้ำเสียงนั้นอ่อนหวานยั่วเย้า พร้อมกับริมฝีปากบาง ที่เลื่อนขึ้นจุมพิษปลายคางหนา มือยังคงลูบไล้แผ่นอกกว้าง ทำท่าจะสอดเข้าไปในสาบเสื้อ เพราะมีแค่แสงจันทร์ที่ส่องสว่าง จึงไม่อาจเห็นว่าใบหน้าอีกฝ่ายเป็นเช่นไร แต่เมื่อเห็นท่าทางแข็งทื่อของคนใต้ร่าง ใจที่ฮึกเหิมของไปเสวี่ยเหมยก็เหมือนจะลดลงครึ่งหนึ่ง ก่อนที่ความกล้าของนางจะหมดลง เตรียมผละออกอย่างยอมแพ้นั้น จู่ๆก็รู้สึกเหมือนโลกพลิกกลับ ดวงตากลมโตกระพริบด้วยความสับสน มองในตาสีอำพันวาววับใต้เงาจันทร์ ใบหน้านิ่งเฉยนั้นเหมือนกำลังอดกลั้นกับบางสิ่ง จนได้ยินเสียงกัดฟันกรอด ไปเสวี่ยเหมยแอบกลืนน้ำลายด้วยความประหม่า ความกล้าที่เคยมีคล้ายหายกระเจิงไปไหนหมดไม่ทราบ เมื่อเห็นอีกฝ่ายยังคงนิ่งอยู่ท่าเดิม โดยไม่ขยับเขยื้อน ทั้งยังหายใจแรงราวกับระงับอารมณ์บางอย่าง ก็รีบดึงความกล้ากลับมาแนบร่างดังเดิม เรียวแขนขาวผ่องโอบรอบลำคอแกร่ง ยกยิ้มเชิญชวนเต็มที่ ไม่คิดว่าสามีจะใจร้อนเช่นนี้ ถ้าเช่นนั้น ขณะจะเลื่อนหน้าขึ้นจุมพิตปลายคาง ไปเสวี่ยเหมยก็รู้สึกว่าร่างลอยขึ้น นางกระพริบตาอย่างงุนงง เสียงถอนหายใจดังขึ้นจากร่างสูงใหญ่ที่กำลังช้อนอุ้มคนตัวเล็กขึ้นจากพื้น หลังจากเขาระงับอารมณ์พลุ่งพล่านในกายสำเร็จ ใบหน้าหล่อเหลาก็ดูยุ่งเหยิง คิ้วเข้มขมวดเป็นปม ราวกับเจอปัญหาใหญ่ที่ไม่รู้วิธีแก้ ท่าทางเหล่านั้นทำเอาไปเสวี่ยเหมยหัวเราะคิก กลับมาสอดแขนรอบลำคอแกร่ง ปล่อยให้อีกฝ่ายอุ้มมายังเตียงกว้างสี่เสาที่ปูด้วยฟูกนอนนุ่ม
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ